สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการแชร์เพลงของบลูทูธรุ่น Vimoto V8s แล้วก็ V9s นะครับ แต่ว่าในคลิปเนี่ยผมจะเอา V8s ทั้ง 2 ตัวมาแชร์เพลงด้วยกันนะ แต่เดี๋ยวส่วนท้ายคลิปผมจะอธิบายการแชร์เพลงกับรุ่น V9s ให้ครับ อันดับแรกคือเราก็ต้องอินเตอร์คอมของตัว 2 ตัวนี้ก่อนนะ คือให้มันสามารถพูดคุยกันได้ก่อน ก็คือเป็นการอินเตอร์คอมกัน หลังจากนั้นนะครับก็ให้เครื่อง A นะครับ ซ้ายมือผมคือเครื่อง A ขวาผมคือเครื่อง B นะฮะ เครื่อง A จะต้องเป็นเครื่อง main หลักที่จะเป็นเครื่องสำหรับเปิดเพลงก่อน เพื่อที่จะแชร์เพลงให้เครื่อง B นะครับ อันดับแรกเดี๋ยวเราลองเปิดเพลงก่อนนะครับ ตอนเปิดเพลงเราก็ปิดไมค์ก่อน ไอ้ตรงปุ่มเล็กอะสำหรับปิดไมค์นะฮะ เห็นไหมพอเครื่อง A ตอนนี้มีเพลงแล้วนะครับ ให้เครื่อง B ปิดไมค์ก่อน พอเครื่อง B ปิดไมค์เสร็จให้มากด double tap ปุ่มเนี้ยของเครื่อง A นะครับ2ครั้ง เห็นไหมคราวนี้เพลงก็จะติดมาเครื่อง B ละนะครับ นี่คือการแชร์เพลงนะครับผม ส่วนถ้าจะปิดเพลงเข้าสู่บทสนทนานะครับ ก็ให้กดปุ่มเล็กปุ่มเดียว เพลงทั้งสองเครื่องก็จะดับเลย นี่คือการปิดเป็นการเปิดไมค์เพื่อกลับสู่บทสนทนาเหมือนเดิมนะครับ ส่วนสำหรับใครที่มีเครื่องหนึ่งเป็น V8S แล้วก็เครื่องหนึ่งเป็น V9S นะครับ ให้เราเชื่อมต่อเป็นเครื่อง V8S เป็นเครื่อง A นะครับ แล้วก็เครื่อง V9S เป็นเครื่อง B ครับ ก็สำหรับการแชร์เพลงก็จบเท่านี้ครับผม ขอบคุณมากครับ